ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นเหมือนจูนไหมนะคะ วันไหนที่ทำงานหนักๆ เจอรถติดๆ คิดอะไรในหัวเยอะๆ คืนนั้นเราจะฝัน ฝันว่าได้พาตัวเองไปสูดโอโซนในบรรยากาศดีๆ พักผ่อนในวิถีพื้นบ้านเรียบง่าย ทานอาหารอร่อยแปลกลิ้น และที่สำคัญคือได้ก้าวออกไปพบเจอประสบการณ์ใหม่ที่ไกลจากตัวเรา
สุขใดเล่าจะเท่าสุขที่สุด เพราะว่าตอนนี้ค่ะ จูนกำลังดื่มด่ำความสุขอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งก็เป็นดินแดนที่ราบสูงริมฝั่งโขง โดยที่อดีตนะคะ เขาเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีโคตบูรณ์อันรุ่งเรือง โดยสืบทอดอารยธรรมความศิวิไลค่ะ ด้วย แปด ชนเผ่า สอง เชื้อชาตินะคะ ได้แก่เผ่าภูไทยนะคะ ไทย้อ ไทยแสก ไทยกะเลิง ไทยโซ่ ไทยข่า ไทยลาว แล้วก็ไทยกวนที่ถูกค้นพบล่าสุดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมี สอง เชื้อชาติด้วยกันก็คือจีนกับเวียดนามนะคะ ด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์นี้เนี่ยก็ทำให้เกิดวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็ทำให้เกิดวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แต่กลับกลมกลืนกันได้อย่างกลมเกลียว รอช้าอยู่ใหญ่ไปเที่ยวกันเลย
เมื่อมาถึงจังหวัดนครพนม ก่อนอื่นเลย ทุกคนสามารถมาเช็คอิน ไหว้พระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนการเดินทางท่องเที่ยว เพราะที่จังหวัดนครพนม เรียกได้ว่าเป็นจังหวัดเดียวของประเทศไทย ที่มีพระธาตุประจำวันเกิดครบทั้ง แปด วัน โดยแบ่งเป็นคนที่เกิดพุธกลางวัน และพุธกลางคืนเพิ่มมานั่นเอง
รูทการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมนะคะ มีอยู่เยอะมากเลยค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะ จูนว่าถ้าเกิดว่าจะเที่ยวทั่วๆไปเนี่ย search Google ไปมันก็เจอถูกไหมคะ แต่วันนี้นะคะ จูนจะเน้นการท่องเที่ยวในแบบที่อบอุ่นที่สุด สนุกที่สุด อร่อยที่สุด ชิลที่สุด แล้วก็สุขที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีในสไตล์เมืองริมโขงเนี่ยน่าจะเป็นการเดินทางที่ตอบโจทย์จูนมากที่สุดเลยค่ะ
ชุมชนแรกที่เรามาเยือนคือบ้านโศกแมว ตั้งอยู่ในตำบลอุ่มเม่า อำเภอธาตุพนม ชุมชนของชาวไทยข่าที่มีภาษา มีพิธีกรรมที่เป็นเอกลักษณ์หาจากที่อื่นไม่ได้
เมื่อกี้หนูได้เข้าพิธีเหยามาแล้ว จริงๆพิธีเหยาคืออะไรคะพ่อ
คือรักษาคนป่วย คนไข้ บ้านเมืองเราแต่ก่อนบ่มีโรงพยาบาลบ่มีหมออย่างอื่นบ่มีหมอแพทย์มีแต่หมอบ้านพื้นบ้านของเรา
อืม
ก็เลยถือว่าหมอเหย่า
หมอเหยา
เป็นเอกลักษณ์ของปู่ย่าตาทวดป่วยคือบ้านใกล้บ้านไกลป่วยแม่หมอมีอยู่บ้านโศกแมว
ใครป่วยก็มาหาแม่หมอ
ใครมาแม่หมอนี้
ค่ะค่ะ
แล้วก็แม่หมอก็มาตั้งค่ายแบบนี้แหละ
อืมจะมีไข่อยู่ใช่ไหมคะ
มีไข่มีง่าวมาเสี่ยงมีข้าวสารเสี่ยง
ง้าวง้าวนี่ก็คือดาบ
คือดาบ
แล้วพิธีเหยาเนี่ยมันดึงดูดนักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะพ่อ
ดึงดูดท่องเที่ยวนี่มันเป็นอัตลักษณ์ไปใส่ไปใส่ก็เด่นเป็นของที่วิธีเหยาของประจำเผ่าไทยขา
เป็นเอกลักษณ์เลย
เป็นเอกลักษณ์ของเผ่าไทยขาไปใส่ไปใส่กับนี่ขึ้นหน้าก่อนโมที่สุดครับ
พี่ตั้นคะโอท็อปของบ้านโศกแมวที่เด่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เอ่อของเราก็มีหลายชนิดนะคะ อย่างเช่นจักสานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจักสานนะคะ ของเราก็มีกลุ่มจักสาน แล้วก็มีกลุ่มทอผ้าค่ะ เป็นทอผ้ามุกของจังหวัดนครพนมนะคะ
ตรงด้านโน้นใช่ไหมคะ
ตรงหน้าโน้นค่ะกำลังแม่แม่กำลังทออยู่นะคะ ก็เป็นไม้มงคลย้อมไม้มงคลส่วนที่เด่นๆก็คือเราก็
ค่ะ
ตัดเป็นชุดค่ะ ก็จะเป็นเสื้อค่ะ จะเป็นเสื้อหลากหลายสีนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นไม้มะขามค่ะ ทุกคนก็จะเกรงขามนะคะ เราใช้อยู่บ้านเพศภัยก็ไม่มา เพราะว่ามันก็ต้องเกรงขามของเราอยู่แล้ว เพราะว่ามันขึ้นชื่อว่าเป็นต้นมะขาม เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งในเก้าชนิดค่ะ เป็นไม้มะขามค่ะวิธีย้อมเราก็จะกลับบ่อยๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งนานๆอ่ะ มันจะด่างสีไม่จะเสมอ
อ๋อเออคือเราทำแบบนี้เพื่อให้สีมันเสม่อกันเท่ากัน
เออ ใช เพื่อให้สีมันเสมอกันเท่ากันนะคะ แต่เราก็ทิ้งไว้ประมาณห้านาที ไม้มงคลเก้าชนิดของเราที่เด่นก็คือมีกันกราวก็จะออกมาเป็นสีเหลืองนะคะ ต้นสักก็จะออกมาเป็นสีเทาหม่นนะคะมะขามก็จะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลทองค่ะ ส่วนคูนก็จะออกเป็นสีน้ำตาลหม่นนะคะส่วนขนุนก็จะออกเป็นสีเหลืองเหลืองแก่ๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสีของของเปลือกไม้นะคะ
ค่ะ จะพามาดูห้องข้างบนนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณสี่คน
ใหญ่มาก ห้องหนึ่งนี่คือประมาณสี่คน
ค่ะ จะมีห้องน้ำด้วยในตัวเลย
อืมห้องน้ำหนึ่งห้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าทั้งชั้นบนชั้นล่างรวมกันแล้วอะค่ะทั้งบ้านเนี่ยรับได้สูงสุดประมาณกี่คนคะ
ประมาณสิบคนค่ะ
ประมาณสิบคน
ก็คือเราเราเสริมให้ได้
อยากรู้ราคาแล้วค่ะว่าราคาต่อคนเท่าไหร่รวมอาหารไหม
อ่าต่อคนก็คือสองร้อยห้าสิบนะคะ จะมีอาหารเช้าหนึ่งมื้อ
ค่ะ คืออะไรคะ
ถ้ามาที่นี่นะคะก็คือเรารับแขกผู้มาเยือนดุจญาติค่ะ ก็คือจะให้ความเป็นกันเองทุกอย่าง
ค่ะ
อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างค่ะ และเรื่องความปลอดภัยของเราก็รับประกันความปลอดภัยค่ะ
อีกหนึ่งชุมชนที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กัน ในเรื่องของวัฒนธรรม ประเพณี และของดีสินค้าเด่น นั่นก็คือชุมชนบ้านนาบัว ตำบลโคกหินแห่ อำเภอเรณูนคร ซึ่งห่างไปไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านโศกแมว นั่งรถไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเองค่ะ
ครับมาบ้านนาโบครับก็คือเป็นบ้านผู้ไทยนะครับคือเป็นวิถีชีวิตผู้ไทยเอกลักษณ์ของผู้ไทยก็คือการแสดงและการการเว้าภาษาผู้ไทยครับสิ่งที่สำคัญก็คือการแต่งกายครับการแต่งกายก็คือเสื้อน้ำเงินทิพแดงนะครับเป็นผู้ไทยสุดท้ายของผู้ไทยคือการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีให้มันคงไว้ครับมีมาเฮามากก็คือการแสดงการแสดงการละเล่นก็คือการฟ้อนรำผู้ไทยครับที่มาที่มาแล้วเอสเพื่อจังว่าฟ้อนรำผู้ไทยเจอพี่น้องเห็นนะครับคือการความสวยงามอ่อนสอยนะครับผู้ไทย
เอกลักษณ์ผ้าทอบ้านนาบัวนี้ก็จะเป็นผ้าทอมือนะคะ ผ้าทอมือมาจากชุมชนชาวบ้านนาบัวของเรานะคะ เมื่อเขาทอออกมาแล้วก็จะได้เอกลักษณ์เหมือนกับที่ที่เราสวมใส่อยู่สองคนนี้
ที่หนูสวมอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่หนูสวมอยู่นี่ก็จะเป็นลักษณะของการสวมของชาวผู้ไทยที่เป็นสาวๆนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเหมือนเหมือนของคุณแม่ใส่อยู่นี่ก็จะเป็นของคนที่มีอายุมากขึ้นมาหน่อยนะคะ
ค่ะแม่
แต่ลักษณะของการตัดการแต่งนะคะก็จะคล้ายๆกันนะคะ
อืม
อันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะคะ ผ้าภูไทยของเรานั้นจะต้องมีสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเป็นสีพื้นแล้วก็จะตกแต่งด้วยสีแดง เพราะจะแสดงเห็นถึงความโดดเด่นนะคะ
อ๋อค่ะ
ความโดดเด่นของผ้าทอมือที่ บ้านนาบัวหรือว่าชาวภูไทยของเรานั้นนะคะเราทำจากมือทุกขั้นตอนนะคะความละเอียดอ่อนของการทำงานนี้มันจะออกมาทำให้ผ้าสวยงามอย่างเช่นขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาปั่นได้เห็นไหมคะเราปั่นได้พอปั่นได้ปุ๊บเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้พอใส่ตรงนี้ปุ๊บแม่ก็จะเอามาค้นหูกนะคะค้นให้เป็นเครือ
อ๋อ อันนี้คือปั่นได้
ค้นนี่เราต้องนับนะคะ
ต้องนับด้วยเหรอคะ
นับใส่กับรูฟืม รูฟืมที่เราต้องทำพอเราค้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาผูก
อ๋อ ค่ะ
ภาษาผู้ไทยเพิ่นว่าสืบหู
อืม สืบผูก
ค่ะสืบหูแล้วก็เอามาผูกผูกทุกเส้นทุกเส้นทุกเส้นจะต้องเรียงตามรูมันพอเรียงตามรูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปขึ้น
โอ้
ทอค่ะเอาไปขึ้นทอมือ
โอ
เสร็จจากทอมือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นผืนผ้าแล้วก็เอาไปตัด
้
ตกแต่งแล้วก็สวยงามนะคะเอาหลายๆชิ้นเอาหลายๆอย่างแล้วก็มาประดับตกแต่งกันแล้วก็จะเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนชาวภูไทยค่ะ
ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ชาวไทยแสกวิถีไทยแสกเนี่ยเป็นยังไงคะแม่
อ๋อชาวไทยแสกนี่จะวิถีชีวิตชาวไทยแสกจะอยู่แถบริมแม่น้ำโขง
ติดริมแม่น้ำโขงเลย
ตีลำแม่น้ำโขงค่ะเราก็อาชีพของเราก็จะเป็นอาชีพไอประมงประมงหาปลาน้ำจืดแล้วก็เลี้ยงปลาในกระชังค่ะ
อืมปลานี่เป็นปลาอะไรคะแม่
ปลาเผาะค่ะ
ปลาเผาะ
ค่ะ
แม่พูดถึงปลาขนาดนี้แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เมนูที่หนูจะได้กินก็คือ
ปลาเผาห่อกาบกล้วยค่ะ
ปลาเผาห่อกาบกล้วยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ นี่คือปลาเผาะเป็นปลาน้ำจืดค่ะเป็นปลาเนื้ออ่อนอร่อยนะคะหวานเนื้อหวานมาก
วิธีทำทำยังไงคะ
นี่ทำก็จะมีน้ำเต้าเจี้ยวนะคะเต้าเจี้ยวกับผสมกับน้ำตาลค่ะ
อ๋ออันนี้คือเต้าเจี้ยว อุ้ยราดไปเลยเหรอคะ
แต่ว่านี่เราปรุงมาแล้วนะคะ
ปรุงมาแล้วค่ะนี่ อ๋อ
ราดไปเลยค่ะราดเต็มตัวเลย
ไปเล
ค่ะ
ย
แล้วก็ห่อค่ะ
อุ้ยแล้วก็ห่อ
ค่ะ ห่อด้วยกาบกล้วย
แม่ให้หนูกินคนเดียวหมดตัวเลยไหมคะ
ได้ค่ะถ้ากินหมด
ถ้ากินหมด
ค่ะ
อ๋อก็มัดสองด้าน
ค่ะ
ไปแม่แม่ไม่ยกหนูยกเองไป
<laughs>
นี่ค่ะ
นู่น
<laughs> เขินจัง <laughs> อ๋ออุตส่าห์นึกว่าอยู่นู่น อาวุธพร้อมกินแล้วนะคะแม่
ค่ะ
ต้องเอาน้ำจิ้มราดใช่ไหมคะไปตรงปลานี่ราดให้ดูเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ รู้จักที่อร่อยด้วยอ๋อตรงท้อง
ใช่หนูชอบตรงท้องมากเลย
ระวังก้างนะคะคุณลูก
ได้ค่ะแล้วก็ผักต้องกินคู่กับผักไหมคะ
ค่ะ
อากินปลาก่อน
ใช่
อยากชิมรสชาตินะคะ อืมอร่อยมากมันกลมกล่อมเนื้อปลาแบบดีค่ะ
ไม่คาวเนาะ
มันไม่คาวมัน
อร่อยอร่อยมาก
สดอ่ะ อืมเนื้อมันหวาน ถ้าจะมาใกล้ขนาดนี้นะ แล้วคือพวกผักพวกมีกล้วยด้วยอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
มะเดื่อค่ะอันนี้คือมะเดื่อที่เก็บตามริมน้ำค่ะ
มะเดื่อ นะคะ หนูไม่เคยเห็นแบบคืออะไรแบบนี้มาก่อนเลยตรงตรงตรงกลางนี่คืออะไรคะ
ค่ะ ปลาร้าค่ะ
อ๋อคือปลาร้าโอ้โหอันนี้คือแม่ก็ทำเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
กินยังไงคะแม่
นี่นะคะเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ดูนะคะ
ได้ค่ะคุณแม่ห่อให้หนูเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะคือเมี่ยงตาสวดนะคะคือกินแล้วต้องคำมาใหญ่ๆค่ะถึงจะเรียกว่าเมี่ยงตาสวด
เออนั่นแหละ
แซ่บไหมคะ อืม
เมื่ออาหารตาผ่านไป อาหารใจก็ต้องตามมา จังหวัดนครพนมไม่ได้โดดเด่นแค่เรื่องของวัฒนธรรมประเพณี โอท็อป อาหารการกิน หรือความน่ารักของพี่ป้าน้าอาชาวอีสานเท่านั้น แต่เรื่องของนวัตกรรมธรรมชาติ ก็ตระการตาไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะ
มาถึงที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาแล้วนะคะ จูนก็จะหาตัวช่วยค่ะในการพาเดินชมรอบๆนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยมีสองกูรูค่ะสุดพิเศษเลยนะคะ ก็คือพี่อูนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่สุรชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาถึงที่นี่เนี่ยต้องไปชมที่ไหนบ้างคะ
อ๋อถ้ามาที่อุทยานแห่งชาติแล้วพลาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตกตาดโพนะครับ
น้ำตกตาดโพ
ครับผม
โอ้โห
มีทั้งหมดอยู่เก้าชั้นครับ
เก้าชั้นเลยเหรอคะเก้าชั้นนี่คือประมาณกี่กิโลคะ
ครับผม อ่าเราใช้ระยะเวลาการเดินทางก็ประมาณสองกิโลครึ่งครับประมาณนั้น
สองกิโลครึ่ง
กว่าจะถึงชั้นที่เก้านะครับ
ไม่ไหว เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มันลุ้นกันค่ะว่าจูนเนี่ยจะสามารถขึ้นน้ำตกไปได้ถึงกี่ชั้น
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> ไปกันดีกว่าค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวทางนี้เลยครับเชิญครับ
พี่อูคะแล้วจริงๆชาวไทยย้อเนี่ยเขามีความผูกพันกับอุทยานแห่งชาติภูลังกาหรือว่าธรรมชาติยังไงบ้างอะคะ
อ๋อคือตรงนี้นะครับ อพอชาวไทย้อที่ได้อพยพมาจากสปป.ลาวแล้วมาตั้งรกรากที่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ ธรรมชาติ ก็ได้สร้างความผูกพันกับชาวไทย้อซึ่งเป็นแหล่งทำมาหากิน
อืมเรียกได้ว่าเป็นแหล่งทำมาหากินเลยเหรอคะ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาข้ามมาตรงนี้คือมาเพื่อหาทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ที่จะอยู่ร่วมกับป่าให้ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับเป็นจุดนี้ถือว่าเขาได้มาจุดที่ว่าหาหาแหล่งอาหารหาแหล่ง พัฒนาการทางธรรมชาตินี้ได้เหมาะสม นะครับ ถึงนะครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะน้ำตกตาดโพชั้นที่หนึ่ง ไปแล้วนะคะ อืม
ครับสวยครับ
สวยมากเลยค่ะ
ครับผมเพราะว่า น้ำตกตาดโพเนี่ยก็เป็นต้นน้ำอีกจุดหนึ่งที่ ไหลลงตามลำห้วยที่จะ ไประบายออกตรงที่แม่น้ำโขง
ไปทางนู้นเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้มันจะคดเคี้ยวไปแล้วก็ผ่านไปที่ในตัวอำเภอแล้วก็ระบายลงแม่น้ำโขงเลย ตัวนี้ครับเป็นต้นน้ำของ
อ๋อ
ภูลังกานะครับ
ถือว่าเป็นต้นน้ำของภูลังกาเลย
ใช่ใช่ครับตัวนี้เป็นน้ำตกที่ค่อนข้างหลายชั้นนะครับมีจนถึงชั้นที่เก้านะครับ
อ๋ออันนั้นอันนั้นคือเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ
ใช่ครับผมตอนนี้เราก็มีนักท่องเที่ยว เริ่มมาเที่ยวเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย
อ๋อ
นะครับคนอาจจะเยอะ
จริงๆเอ่อคนจะเยอะช่วงวันไหนคะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นวันหยุดยาวอย่างวันนักขัตฤกษ์ที่หยุดประมาณ สามสี่ห้าวันเนี้ย
อ๋อ
รวมๆกันหลายๆวัน นะครับ
นอกจากความสวยสดงดงามของธรรมชาติที่บ้านนาโพแล้ว ยังมีสินค้าภูมิปัญญา อย่างเช่นไม้กวาดดอกหญ้า งานจักสาน และด้วยผลพวงจากธรรมชาติ ยังได้สร้างให้หมู่บ้านแห่งนี้ เป็นแหล่งสมุนไพรของกลุ่มสมุนไพรภูลังกาอันโด่งดังอีกด้วยค่ะ
ผู้ใหญ่คะบ้านนาโพเนี่ยจริงๆแล้วทำไมถึงมีศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรภูลังกาขึ้นมาคะ
ครับ มันจะมีชาวบ้านนะครับไปรบกวนสมุนไพรจากภูลังกา ก็พยายาม จะเอาลงมาขายบ้างทำกินบ้างทีนี้นะครับชุมชนหรือว่าทางอุทยานเนี่ยก็กลัวว่าสมุนไพรจะหมดไป ก็เลยมีโครงการที่จะนำสมุนไพรมาเพาะ เพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้กันไม่ต้องไปรบกวนจาก ภูลังกาอย่างนี้นะครับ
ก็เลยกลายเป็นศูนย์เรียนรู้แบบนี้
ใช่ครับก็เลยกลายเป็นศูนย์เรียนรู้สมุนไพรจากภูลังกา
แล้วจริงๆสมุนไพรที่โดดเด่นนะคะเด่นๆของภูลังกาเลยมีอะไรบ้างคะ
แบบนี้ครับ เออก็อย่างเช่นนะครับไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ต้นนี้
อันนี้ใช่ไหมคะต้นนี้คือ
ครับผมมันจะเป็นหนุมานประสานกายนะครับ สรรพคุณก็ช่วยทำให้ เลือดลมเดินสะดวกนะครับรักษาโรคหอบหืดรักษาโรคหอบหืดด้วยนะครับ
ค่ะ อืม คนที่เป็นหอบเป็นหืด
ใช่ครับ
ก็คือใช้ตัวนี้แหละ
ก็คือใช้ตัวนี้ครับ
หนุมานประสานกาย
หนุมานประสานกาย
อืม ขมมากค่ะทุกคน ตื่นเลยแต่ว่าก็หวานเป็นลมขมเป็นยากินไปนะคะก็จะ รู้สึกว่าสุขภาพจะดี
การมาเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีที่จังหวัดนครพนมในครั้งนี้ จูนได้รับทั้งความอบอุ่น ซึมซับความแยบยลของผลิตภัณฑ์โอท็อป อิ่มท้องไปกับอาหารบ้านๆ ที่ทานได้ไม่มีเบื่อ และได้รับพลังธรรมชาติ ได้ชาร์จแบตให้กับร่างกายและจิตใจ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่จูนก็ได้พิสูจน์แล้วค่ะ ว่าสุขที่สุดที่นครพนม มีอยู่จริง
ตื่นได้แล้วข่าวเศร้าเสร็จแล้ว